ชีวิตของสามเณรน้อยทั้ง 9 หลังเดินออกจากร่มกาสาวพัสจะเป็นอย่างไร
ที่บวชมาผมรู้สึกว่าผมเป็นคนที่นิ่งขึ้น ตั้งใจเรียนมากขึ้น
แต่ก่อนชอบเล่นในห้องเรียนครับ ตอนนี้ก็ตอนเรียนไม่เล่นครับ
ก็นั่งสมาธิเยอะสวดมนต์ทุกวันแล้วก็อ่านหนังสือธรรมะ 4-5 เล่มต่อวันครับ
พลาดไม่ได้กับเรื่องราวและความเคลื่อนไหวหลังลาสิกขาของสามเณรปลูกปัญญาธรรม พระพุทธศาสนาจะกล่อมเกลาให้ชีวิตของเด็กชายทั้ง 9 เปลี่ยนไปอย่างไร
พบกับพวกเราอีกครั้ง
ที่ทรูปลูกปัญญา Channel
ทางทรูวิชั่น 9 1 กรกฎาคมนี้